สมาธิ เพื่อให้รู้สภาพความเป็นจริงของจิตของตัวเองว่ามีสภาพเป็นอย่างไร แม้แต่เรากำหนดบริกรรมภาวนาลงไป เราก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าจิตของเราอยู่กับคำบริกรรมภาวนาหรือไม่ เมื่อเรารู้ว่าจิตของเราอยู่กับคำบริกรรมภาวนาก็กำหนดจดจ้องลงที่จิตแล้วนึกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้น เมื่อจิตผละจากพุทโธไปนึกถึงสิ่งอื่นเราก็รู้ว่าจิตของเราไม่อยู่กับพุทโธแล้วก็ไปอยู่กับสิ่งอื่น เราก็เอามาไว้กับคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธตามเดิม เมื่อจิตอยู่กับพุทโธก็นึกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้น เมื่อจิตผละจากพุทโธไปนึกถึงสิ่งอื่นเรารู้ตัวแล้วก็รีบเอากลับคืนมาให้อยู่กับพุทโธ ก็มีแค่นี้สำหรับการบริกรรมภาวนา ถ้าท่านผู้ใดจะพิจารณาอะไรตามที่ตนเคยถนัดมา ก็น้อมจิตพิจารณาไปตามแนวทางที่ตนเคยชำนิชำนาญ ท่านเคยภาวนาสัมมาอรหังก็ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไป ภาวนายบหนอพองหนอก็ยบหนอพองหนอเรื่อยไป คำบริกรรมภาวนาทุกอย่าง เป็นบริกรรมภาวนาเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เป็นเครื่องล่อให้จิตสงบเป็นสมาธิ เมื่อเรามานึกถึงสิ่งเดียวบ่อยๆเข้า นึกให้มากๆทำให้มากๆจนชำนิชำนาญ จนจิตของเราติดอยู่กับบริกรรมภาวนานั้น แล้วจิตของเราก็จะลืมนึกถึงสิ่งอื่นจะมานึกอยู่เฉพาะแต่คำภาวนา ในขั้นต้นๆนี้จะรู้สึกว่าจิตนึกอยู่ที่คำภาวนา เป็นส่วนมาก ในบางครั้งก็จะนึกถึงสิ่งอื่น เมื่อนึกถึงสิ่งอื่นเมื่อไหร่แล้วเราก็เอามาไว้กับคำบริกรรมภาวนา เมื่อภาวนาจิตสงบลงไป หากจะมีอาการอะไรเกิดขึ้น เช่นมีอาการ <coughs> ร่างกายมีอาการสั่น หรือโยกโคลง หรือมีความรู้สึกคล้ายๆกับว่าตัวลอยอยู่บนอากาศ รู้สึกว่าตัวใหญ่โตพองขึ้น รู้สึกว่าตัวเล็กลง หรือเกิดความสว่างขึ้นมา อย่าไปสำคัญมั่นหมายในเหตุการณ์เหล่านั้น ให้กำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อเราสามารถกำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียว จิตก็สามารถที่จะ มีความสงบละเอียดยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้ายิ่งจิตมีความสงบละเอียดยิ่งเข้าไปเท่าไหร่ อาการแห่งความปีติและความสุขก็ย่อมบังเกิดขึ้น เมื่อจิตมีปีติและสุขเป็นเครื่องบำรุงเลี้ยง จิตก็จะมีความสบาย จะมีอาการเบาจิตเบากาย จิตก็สงบกายก็สงบ คือจิตสงบจากอารมณ์วุ่นวาย กายก็จะสงบจากทุกขเวทนาคือความเจ็บปวด เมื่อเป็นเช่นนั้นใจทุรนทุรายไม่ดิ้นรน มุ่งหน้าต่อความสงบเรื่อยไป จนกระทั่ง ผ่านอุปจารสมาธิแล้วก็เข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ เมื่อจิตเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิจิตจะมีลักษณะนิ่งสว่างเด่น รู้อยู่เฉพาะจิตอย่างเดียว อันนี้เป็นสมาธิในขั้นต้นซึ่งเรียกว่าปฐมสมาธิปฐมจิตปฐมวิญญาณมโนธาตุ เมื่อท่านสามารถทำได้ถึงขนาดนี้ ท่านก็จะสามารถรู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมของท่าน และเมื่อจิตถอนจากสมาธิแล้ว ท่านจะได้เครื่องรู้เครื่องวัดทันทีว่า จิตอยู่ในความสงบนิ่งเป็นอย่างไร เมื่อจิตออกมารับรู้อารมณ์แล้วเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราต้องการรู้ต้องการเห็น ซึ่งเกี่ยวกับการภาวนา ส่วนการเห็นภาพนิมิตต่างๆนั้นเป็นแต่เพียงผลพลอยได้ซึ่งเกิดจากความสงบของจิตเท่านั้น แต่ถ้าภาพนิมิตเกิดขึ้นมาแล้ว เราเอาจิตไปติดอยู่กับนิมิตนั้นเราจะไปรู้แต่สิ่งภายนอก แล้วจะไม่รู้สภาพความเป็นจริงของจิตภายในว่าเป็นอย่างไร ในเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็จับจุดแห่งสมาธิไม่ถูก บางทีอาจจะไปสำคัญว่าภาพนิมิตต่างๆที่มองเห็นนั้นเป็นภูมิวิปัสสนาไป แต่แท้ที่จริงนั้นมันเป็นแต่เพียงความฝันในขั้นนี้ เพราะจิตเมื่อสงบเคลิ้มเคลิ้มลงไปแล้ว จิตจะมีลักษณะคล้ายๆกับไม่มีสติ จิตจะมีอาการเลื่อนลอย เปงฟาง ไม่มีที่เกาะ ไม่มีที่ยึด เมื่อจิตนึกถึงสิ่งใดขึ้นมา จิตก็จะเกิดภาพนิมิตสิ่งนั้น แล้วจิตก็จะไปรู้อยู่กับนิมิตภายนอก ไม่รู้เข้ามาภายในคือฐานที่ตั้งของจิตว่าอยู่ที่ตรงไหน เพราะฉะนั้น นักปฏิบัติเมื่อทำจิตได้มาถึงขั้นนี้ ให้พยายามน้อมจิตเข้ามารู้ภายใน อย่างน้อยก็รู้ลมหายใจ ถ้าไม่รู้ลมหายใจท่านควรจะกำหนดดู ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เช่น กะโหลกศีรษะ กระดูกหน้าอก กระดูกแขน กระดูกขาที่ใดที่หนึ่ง โดยน้อมนึกภายในจิตว่าเราจะดูกระดูกตรงหน้าอก แล้วก็กำหนดลอกหนังออก กำหนดเถือเนื้อออก นึกกลับไปกลับมาหลายๆครั้ง จนกระทั่งจิตเชื่อมั่นลงไปว่ามีกระดูกอยู่ที่หน้าอก แล้วก็หยุดนึกเสียแล้วก็บริกรรมภาวนาว่าอัตถิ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  เมื่อจิตสงบลงไปอีกครั้งหนึ่ง จิตสามารถที่จะมองเห็นกระดูกตรงที่หน้าอกเป็นนิมิตอย่างชัดเจน ในเมื่อจิตมองเห็นกระดูกที่หน้าอกแล้วท่านก็ควรกำหนดรู้อยู่เฉยๆในขั้นนี้ยังต้องไปพรรณนาลักษณะของกระดูกหรือสีสันวรรณะต่างๆเป็นแต่เพียงกำหนดดูอยู่เฉยๆเท่านั้น เมื่อจิตมองเห็นนิมิตกระดูกที่หน้าอกอย่างชัดเจน ถ้าหากว่าจิตถอนจากสมาธิกระดูกหายไปในความเห็น จิตไม่มองเห็นกระดูกหน้าอกอีกถ้าต้องการอยากจะรู้จะเห็นอีกก็กำหนดจิตจดจ้องพิจารณาอย่างเก่า แล้วก็นึกบริกรรมภาวนาว่าอัตถิอัตถิอัตถิ เมื่อจิตสงบลงไปแล้วจิตก็จะมองเห็นกระดูกอีก ฝึกหัดจนชำนิชำนาญอยู่ในสิ่งสิ่งเดียว แม้ว่าจิตจะมองเห็นกระดูกที่หน้าอกอย่างเดียวตลอดปีตลอดชาติ ก็ให้มันรู้มันเห็นอยู่เพียงแค่นั้น ในเมื่อรู้เห็นอยู่เพียงแค่นั้น มันจะได้ประโยชน์อะไรเกิดขึ้น ความรู้มันก็ไม่กว้างขวาง อันนี้ท่านทั้งหลายพึงทำความเข้าใจว่า แม้แต่จิตรู้อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงสิ่งเดียวคือกระดูกหน้าอกเท่านั้น ก็มีคุณค่าเท่าๆกันกับรู้หลายๆอย่าง รู้สิ่งเดียวขอให้รู้จริงๆเพียงแต่กำหนดดูกระดูกอย่างเดียว นอกจากเราจะได้นิมิตในแง่อสุภกรรมฐานแล้ว เรายังจะได้นิมิตในแง่ธาตุกรรมฐาน หรือถ้าหากไม่สำคัญมั่นหมายในแง่อสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐาน จิตของท่านผู้ที่ก้าวเร็ว อาจจะไปสำคัญมั่นหมายอนิจจสัญญา ว่าแม้ความรู้ความเห็นมันก็ไม่เที่ยง กระดูกซึ่งเป็นเครื่องรู้เครื่องเห็นมันก็ไม่เที่ยง เห็นแล้วมันก็หายไป บางครั้งมันก็มองเห็นบางครั้งมันก็มองไม่เห็น แล้วจิตก็ไปสำคัญมั่นหมายในอนิจจสัญญาคือสำคัญมั่นหมายความไม่เที่ยงเกิดขึ้นภายในจิต เพียงแค่รู้กระดูกอย่างเดียวจิตก็สามารถที่จะก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนากรรมฐานได้ ทีนี้ลักษณะของจิตที่รู้ในขั้นของสมถกรรมฐานนั้นอย่างไร รู้ในขั้นวิปัสสนากรรมฐานนั้นอย่างไร ถ้าจิตมองเห็นกระดูกแล้วก็ยึดเอากระดูกเป็นนิมิต มองจดจ้องดูอยู่อย่างนั้นไม่มีอาการเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นความรู้ขั้นสมถกรรมฐาน ถ้าหากว่าจิตสามารถที่จะ ปฏิวัติไปสู่ความรู้พิสดารยิ่งไปกว่านั้น สามารถกำหนดกระดูกที่รู้เห็นนั้น ให้เล็กลงหรือให้ใหญ่ขึ้น หรือให้มีอันสลายตัวไป หรือให้มีอันเป็นไปในแง่ ว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ แล้วจิตเกิดความสำคัญมั่นหมายว่า แม้แต่กระดูกก็มีความเปลี่ยนแปลงได้ แม้แต่ความรู้มันก็มีความเปลี่ยนแปลงได้ มันไม่จีรังยั่งยืน รู้แล้วก็หายไปเห็นแล้วก็หาย ประเดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมาให้รู้ให้เห็นได้อีก กลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น ถ้าจิตดูความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ท่านก็เรียกว่าปฏิภาคนิมิต ในเมื่อเกิดปฏิภาคนิมิต จิตก็ใกล้ๆต่อความที่จะก้าวขึ้นสู่วิปัสสนากรรมฐาน เพราะจิตกำหนดความเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าหากว่าจิตรู้ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่รู้เห็นนั้น อนิจจสัญญายังไม่เกิดขึ้นภายในจิต ก็ยังเป็นภูมิสมถกรรมฐานอยู่นั่นเอง แต่ถ้าจิตปฏิวัติไปสู่ความเปลี่ยนแปลง ความไม่ยั่งยืนความไม่คงที่ จิตก็ปฏิวัติตนไปสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา แต่ยังไม่ใช่วิปัสสนาอย่างแท้จริงเพราะจิตยังไม่ยอมรับ เมื่อจิตยอมรับว่าสิ่งที่รู้เห็นนี้ มันมีความเปลี่ยนแปลงยักย้ายอยู่เสมอเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วก็มีความรู้สึกซึ้งลงไปในจิตแล้วก็ยอมรับความเป็นเช่นนั้นว่าเป็นจริง จิตตัดสินด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมา ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจริงๆแล้วก็ยอมรับสภาพความเป็นจริง ในตอนนี้จิตก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา อันนี้หมายถึงวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเอาวัตถุเป็นเครื่องหมายแห่งการรู้การเห็น เมื่อกากฏอยู่ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ย่อมปรากฏ แต่ถ้าจิตดูรูปคือกายนี้ละเอียดลงไปแล้ว จนกระทั่งสามารถรู้ส่วนละเอียดของร่างกายด้วยความเปลี่ยนแปลงในลักษณะต่างๆ แล้วจิตสงบนิ่งลงไปสู่ความเป็นอัปปนาสมาธิ จนกระทั่งรูปคือวัตถุที่มองเห็นนั้นหายไปหมด ในตอนนี้สุขเวทนาก็หายไปทุกขเวทนาก็หายไป ยังเหลือแต่ อุเบกขาเวทนา เพราะสุขทุกข์เกิดอยู่ที่กาย ถ้าจิตยังรู้สึกว่ากายยังปรากฏอยู่ก็มีเวทนาคือสุขและทุกข์ หรืออุเบกขาปะปนกันไป ถ้าหากจิตพิจารณากายจนกายหายไปหมดแล้ว มองไม่เห็นกาย ก็ยังเหลือแต่นามธรรมคือตัวรู้ จิตตัวผู้รู้เนี่ย สามารถที่จะปรุงความรู้ให้เกิดขึ้นในขั้นนามธรรม มีสิ่งที่รู้ปรากฏอยู่ในลักษณะเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอยู่ภายในจิต แต่จิตไม่ได้สำคัญมั่นหมายในความเกิดและความดับนั้นว่าเป็นอะไร เป็นแต่เพียงรู้อยู่ว่ามีสิ่งที่รู้แล้วก็แสดงอาการเกิดดับ ในเมื่อสิ่งที่เกิดไปเกิด